ทีมงานตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลาครับเราพาลงพื้นที่ไปกันที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลากันนะครับเมืองที่มีคำขวัญว่าพระสามองค์คู่บ้านตระหง่านเกาะขาม หาดงามทรายขาวข้าวแกงไก่ทอดรีสอร์ทเรียงรายเราไปดูเรื่องดีๆของผู้นำดีๆอย่างนายสิทธิชัยเทพภูษาในอำเภอเทพาครับที่โด่งดังมาจากการแก้ปัญหาจนแจ๊กๆของอำเภอเทพานะครับจนได้รับเลือกให้เป็นอำเภอดีเด่นระดับประเทศไปเลยครับงานนี้ยิ้มกันทั้งอำเภอหายเหนื่อยเลยครับ ทีนี้มาดูอีกโครงการนะครับที่เราลงไปดูมาทางอำเภอเทพาเขาจัดโครงการอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขบูรณาการสร้างนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงชื่อโครงการคือดาหลาบารูสู่ความพอเพียงก้าวพ้นจนแจ๊กๆตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ โดยการนำทีมดาหลาบารูระดับหมู่บ้านทั้ง 7 ตำบลของอำเภอเทพามาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาชีพการทำบัญชีครัวเรือนการจัดการขยะและที่เกี่ยวกับอาชีพเกษตรอะไรพวกนี้แหละครับที่เห็นอยู่นี่เป็นทีมดาหลาบารูกลุ่มแรกนะครับที่เข้าร่วมโครงการมาจากตำบลสะกอมกับอำเภอกับตำบลเทพานะครับพอได้ความรู้จากการอบรมแล้วก็พาลงพื้นที่ไปดูของจริงเลยครับที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตรด้านปศุสัตว์ของอำเภอเทพาเขาครับซึ่งเป็นสวนของนายชาคริตนิหะอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลเทพาเอาให้เห็นกับตาเอาให้ชัดเอาที่แต่ละคนถนัดกันไปเลยครับเพราะที่นี่มีทั้งการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงแพะเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงโกปลูกผักแปลงเพาะชำตำปุ๋ยแล้วก็บ้านพักครับเรียกว่าสุขแบบพอเพียงใครถนัดด้านไหนก็เอาไปดูตัวอย่างไปทำในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดลทั้ง 7 ตำบลของอำเภอเทพาให้มันสุขกันทั่วหน้าไปเลยครับก็ประมาณนี้แหละครับเห็นไหมครับเทพานี่ของเขาดีจริงๆต่อไปนี้คนเทพาจะอยู่กันอย่างมีความสุขยิ้มกันอย่างมีความสุขคนที่จนแจกๆจะไม่มีอีกแล้วนะครับสุดยอดเลยครับท่านนายอำเภอสิทธิชัยครับ